วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง Elite โฟร์ดี เบื้องต้นนะคะ เครื่อง Elite โฟร์ดี ก็คือตัวไดโอดนะคะ ที่มีสี่ wavelength wavelength แรกได้แก่ เจ็ดห้าห้า แปดศูนย์แปด เก้าสี่ศูนย์ และตัว หนึ่งศูนย์หกสี่ นะคะ ทั้ง สี่ wavelength นี้จะครอบคลุมสีขนทุกสี ตั้งแต่ขนสีดำเข้มไปจนถึงขนสีอ่อนนะคะ ยกเว้นขนสีขาวและขนสีหงอกนะคะ ค่ะ โดยตัวเครื่อง Elite โฟร์ดี นะคะ จะมีทั้งหมด สาม โหมด ได้แก่โหมด Fast โหมด Normal และโหมด Professional นะคะ โหมดที่เราจะใช้กันหลักๆ ก็คือในส่วนของโหมด Normal นะคะ ส่วนตัวด้ามจับอันนี้นะคะก็คือตัว Handpiece ส่วนตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะคะก็คือก็คือ tip tip ของตัวเครื่องนี้จะมีทั้งหมด สี่ spot size นะคะ โดย spot size แรกสุดที่เราจะใช้กันหลักๆ ก็คือ spot size S ค่ะ อันนี้จะเป็น tip ของ spot size S นะคะ ถัดมาค่ะจะเป็น tip ของ spot size M ค่ะและอันถัดมานะคะคือ tip spot size L ค่ะ และทิปที่มีเป็น special ของเครื่องนี้นะคะ ก็คือในส่วนของตัว Facial Tip ค่ะ โดยการใช้ของหัวนี้นะคะก็คือเราจะเอาหัวอันนี้นะคะต่อกันและดึงจุกสีแดงที่อยู่ตรงนี้ออกมานะคะ พลังงานของหัวตัวนี้จะออกมาทางจองอยตรงนี้